ผ่านมากะเราก็มองมองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอด แต่ว่ามื้อนี้แพรวก็ถือว่าเป็นมื้อบุญใหญ่เฮาสิเฮ็ดบุญหาคุณยายเทพ แพรวก็เลยอยากอยากขอเว้าณคลิปนี้นะคะ อยากอยากให้จบอยู่อยู่คลิปนี้ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องดราม่าต่างๆ ทั้งคนที่โจมตีแพรวโจมตีพ่อบิ๊กจังซี่นะค่ะ คือแพรวอยากขออนุโมทนา นำหลายๆนะคะ ก็คือแบบว่า คนที่รักหนู คนที่รักบิ๊กจังซี่นะค่ะ แพรวอยากให้ทุกคน เปิดใจและอยากให้ทุกคนหยุดหยุดหมายถึงว่าหยุดโจมตีหยุดโจมตีอ่าต่างคนต่างด่ากันไปกันมาทั้งแฟนคลับทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายซึ่ง แพรวก็บ่อยากให้อ่าแพรวก็บ่อยากให้ ทั้งสองฝ่ายคือโจมโจมตีกันไปกันมาคือมันบ่จบบ่สิ้นนะคะ คือตอนนี้แพรวและกับพ่อบิ๊กก็คือทำหน้าที่เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก ต่างคนต่างทำมาหากิน หาเงินเลี้ยงลูกจุดประสงค์คือ ตอนนี้คือเราดูแลลูกต่างคนต่างทำมาหากิน อย่างเช่น อ่าพ่อบิ๊ก เฮ็ดคอนเทนต์กับ อ่าคนนั้นคนนี้เราก็ไม่อยากให้ไปคอมเมนต์เพิ่นมีสิทธิ์ เพิ่นมีสิทธิ์ที่จะดำเนินชีวิตของเพิ่นและแพรวก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินชีวิตของแพรวเพราะฉะนั้นแพรวอยากให้ทุกคนหยุดอ่า ใครที่รักแพรวนะคะแพรวอยากให้หยุดว่าจะเป็นเพจใดก็สร้างที่สร้างเพจมาโจมตี หรือด่าทอกันไปกันมานะคะแพรวขอขออนุโม บุญนำหลายๆนะคะพี่น้องอยากให้หยุดอยากให้จบเพราะว่า เราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับกับการที่พ่อบิ๊กคือพ่อของลูกและแพรวก็เป็นแม่ของลูกเพราะฉะนั้นตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดมื้อตายเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงคำว่าพ่อของลูกแม่ของลูกได้อ่าเพราะฉะนั้นแพรวแพรวเคารพการตัดสินใจของบิ๊กบิ๊กเคารพการตัดสินใจของแพรวต่างคนต่าง move on แล้วต่างคนต่างทำมาหากินเปิดโอกาสให้หมู่ข่อยได้ทำมาหากินอย่างสำบายใจเถาะพี่น้อง คือหยุดหยุดซะหยุดแซะกันไปกันมาโน่นนี่นั่นแล้วก็มีบางคนบางเพจก็ว่าข่อยสร้างเพจมาโจมตีผัว เราจะทำเพื่ออะไร เพราะว่าเขาก็คือพ่อของลูก บ่เคยมีความคิด ไม่เคยสนับสนุนให้ใครมาด่าพ่อของลูกเพราะหยังพี่น้อง พ่อลูกเขาก็ฮักพ่อ อืมนาริตานี่รักพ่อโดนๆเธอไปหาพ่อนี่ดีใจหลายเออ คือมันมันบ่มีเหตุผลอย่างที่ต้องเฮ็ดแบบนั้นนะคะแล้วใครที่รักสนับสนุนบิ๊กหนูไม่เคยไป ไปเกลียดชังอะไรใครอืม เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะสนับสนุนหรือว่าติดตามคนที่เรารัก คนที่รักแพรวแพรวขอนะคะแพรวขอแพรวขอว่าขอให้โฟกัสถ้าฮักข่อย เออหรือบางคนฮักฮักฮักบิ๊กแต่สร้างข่อยนั่นสิ เออก็ให้ให้ติดตามให้กำลังใจพ่อบิ๊ก เห็นหนูก็เลื่อนผ่านแค่นั้นก็จบแม่นบ่ค่ะ เออถ้าบางคนติดตามแพรวแต่บ่ได้ติดตามบิ๊กก็คือ กัดสนับสนุนกัน ถ้าเห็นก็เลื่อนผ่าน ถ้าเห็นคนที่เราไม่ไม่โอเคเราก็เลื่อนผ่าน เพราะฉะนั้นอย่าไปแซะอย่าไปโจมตีกันให้มันจบซะ ถ้าคุณบอกว่าคุณรักน้องน้องโตเกียวฮักน้องนาริตะ คุณก็ทำจิตใจให้มันเป็นกลาง โปร่งซะพี่น้องโปร่งซะ เพราะว่าหมู่ข่อยในแชทในหยังคือข่อยกับพ่อบีกับก็คุยกันเรื่องลูกเรื่องหยังปกติ นะคะณตอนนี้คือเราไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน ทุกอย่างคือเคลียร์คือจบ สำหรับหนูนะ หนูคิดว่าเฮาควรที่จะเดินหน้าทำมาหากินเพื่อลูก ต่างคนต่างทำมาหากินเพื่อลูกดำดำเนินชีวิตของตัวเอง ธุรกิจของตัวเอง อืม เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเป็นมื้อบุญหนูขอบ่เคยมาบอกดอก ก็เลยอยากขอว่า เออ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดบุญแพรวก็เลยขออนุญาตอัดคลิปนะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวบึงกาฬมาแล้วสาวบึงกาฬมาแล้วจ้าสาวบึงกาฬสวัสดีจ้า สาวบึงกาฬเก่าคลิปแพรวพราว แม่ของน้องนาริตาน้องโตเกียวมาฝากให้ พ่อพ่อแม่แม่ Fc ได้ฟัง ว่าแพรวพราวเพิ่นออกมาเว้าอีหยังเพิ่นมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องอีหยังเนาะ แต่สำหรับที่เพิ่นเว้าสาวบึงกาฬก็เห็นด้วยอยู่จ้าเห็นด้วยอยู่ว่า ให้ Fc แต่ละฝ่ายน่ะ เซาซะเซาสร้าง ประเด็นเซาแซะกันไปแซะกันมาให้เพิ่นทำมาหากินเลี้ยงลูกเพิ่นเนาะเรื่องภายในครอบครัวเพิ่นเฮาก็บ่รู้จักดอกแต่ว่า ตาม ที่ผ่านมานี่สาวบึงกาฬก็เป็น Fc เพิ่นทั้งสองคนนั่นล่ะตั้งแต่เพิ่นอยู่นำกัน แต่พอผู้ใหญ่บ้านเพิ่นแยกตัวมาแล้วสาวบึงกาฬก็สิมาติดตามผู้ใหญ่บ้านเนาะจ้ะ สาวบึงกาฬติดตามผู้ใหญ่บ้านแต่ว่า เวลามันล่วงเลยมันผ่านไปแล้ว ให้เพิ่น ตัดสินใจของคนในครอบครัวเพิ่นตัดสินใจแล้วว่าเพิ่นสิแยกทางกัน เฮาก็ติดตามคนที่เฮาฮักเฮาแพงแต่ว่าก็ตามที่เบิ่งเบิ่งแล้ว เพิ่นก็บ่มีหยังกันแล้วเฮาก็เป็น Fc ซื่อๆ เฮาก็อย่าไปเครียดไปแค้นไปหยังเถาะ ปล่อยเพิ่นทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพิ่นเนาะจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายคลิปนี้สาวบึงกาฬก็อยากออกมาเว้าว่าตามที่แพรวพราวเพิ่นเว้าสาวบึงกาฬก็เห็นด้วยอยู่ เฮาเป็น Fc ฮักน้องนาริตาน้องโตเกียวเฮาก็เอาความสุขของน้องนาริตาน้องโตเกียวเป็นหลักเนาะจ้ะ สำหรับแม่ๆพ่อๆ Fc ท่านใดบ่เห็นด้วยก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะแต่ว่าสาวบึงกาฬคิดว่าคลิปนี้แพรวพราวเพิ่นออกมาเว้าก็เห็นด้วยกับเพิ่นอยู่จ้ะ มันดีสำหรับน้องโตเกียวน้องนาริตะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าสวัสดีจ้า